กลับมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับช่วงที่ 2 ของรายการ Smart Money นานาสาระการลงทุนนะคะแน่นอนค่ะว่าในทุกวันพฤหัสบดีแรกเราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกกลยุทธ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำกันนะคะซึ่งหลังจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเราเห็นราคาทองคำตลาดโลกนั้นปรับขึ้นมาได้กว่า 4% นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการปรับตัวที่แรงทีเดียวหลังจากนั้นจนกระทั่งวันนี้นะคะเราก็เห็นราคาทองคำยังคงสามารถขยับขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะแม้ว่าจะมีบางช่วงเวลาที่ขยับลงไปบ้างนะคะแต่ว่าในแง่มุมของการลงทุนนั้นรูปแบบนี้ถือว่าเป็นตลาดทองคำขาขึ้นแล้วหรือยังและถ้าเป็นแบบนั้นเราควรจะปรับกลยุทธ์อย่างไรหรือถ้าไม่ความเสี่ยงหรือข้อควรระวังของนักลงทุนจะมีประเด็นไหนบ้างนะคะร่วมพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะ
ต้องถามคุณณัฐก่อนเลยค่ะเราเห็นทางด้านของราคาทองคำถ้านับไปเนี่ยตั้งแต่ปลายไตรมาสหนึ่งขยับลงมาต่อเนื่องเลยนะคะจนกระทั่งเห็นข่าวดีได้บ้างนะคะที่ราคาทองคำขยับขึ้นมาปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ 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 ค่ะ
รูปแบบการขยับขึ้นระยะนี้เรามองว่าเป็นการขยับขึ้นของตลาดทองคำแล้วหรือยังคะ
ค่ะต้องบอกว่าในระยะสั้นนะคะโอกาสที่ทองคำจะ rebound ได้อีกยังมีนะคะแต่ว่าจะถามว่าเป็นขาจบรอบขาลงในระยะกลางหรือยังก็ยังนะคะการที่ราคาทองคำจะกลับมาเป็นขาขึ้นในระยะกลางนะคะก็จะต้องทำ
ค่ะ
high ใหม่ได้ก่อนเพราะว่าจะเห็นได้ว่าอย่างที่นัดพูดกันหลายๆครั้งนะคะว่าราคาทองคำเนี่ยยังทำ high ที่ต่ำลงเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
การที่ราคาทองคำต้องเบรกสักประมาณ 1,700 แล้วก็ 1,800 ขึ้นไปถึงจะจบรอบนะคะแต่ว่าถามว่าระยะยาวยังเป็นขาขึ้นไหมยังเป็นขาขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าในระยะสั้นคือระยะสั้นเลยอาจจะเป็นขาขึ้นในระยะสั้นหลังจากที่
ค่ะ
rebound ขึ้นมาถ้าราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ 1,600 เหรียญนะคะการย่อถ้าย่อไม่มากนะคะแล้วก็สามารถประคองตัวเหนือ 1,600 ได้โอกาสที่จะ rebound ขึ้นไป test ประมาณ 1,650 ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะยังไป test และไม่ผ่าน 1,650 หรือว่าที่ระดับ
ค่ะ
1,680 นะคะโอกาสที่จะปรับลงมาอีกยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็แนะนำนักลงทุนเหมือนเดิมว่าซื้อขายตามกรอบระยะสั้นไปก่อนเพราะว่าราคาทองคำต้องบอกว่าค่อนข้างผันผวนมากอย่างวันศุกร์จะเห็นได้ว่าปรับตัวขึ้นมาเกือบ
ค่ะ
4% ทีเดียวนะคะวันเดียวก็ทำให้ทั้งปีเนี่ยจากที่อย่างเดือนที่แล้วราคาทองคำถือว่าเน็ตทั้งปียังติดลบอยู่นะคะเพราะว่าปรับตัวลงไปต่ำกว่าตอนต้นปีที่เปิดมานะคะแต่ว่าตอนนี้ราคาทองคำก็ถือว่าเน็ตบวกนะคะเพราะว่าวันศุกร์ก็ปรับตัวขึ้นมาแรงประมาณ70เหรียญ
ค่ะ ค่ะ
US ดอลลาร์นะคะหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกาก็อย่างที่ทราบกันไปนะคะประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะต่ำกว่าที่คาดแล้วก็ถือว่าสูงขึ้นเนี่ยน้อยสุดในรอบ1ปีเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
นักลงทุนก็มาเก็งอีกครั้งนะคะว่าอาจจะมี QE3 ไหมประเด็นทางด้านนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าหลังจากปีนี้นะคะราคาทองคำพอปรับตัวขึ้นมาราคาทองคำก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ
ค่ะ
1,600 ถึง 1,640 นะคะในสัปดาห์นี้
ค่ะ
4 วันแล้ว 4 วันทำการแล้วนะคะ
ก็อยู่ในกรอบนี้ตลอดเลย
จะอยู่ในกรอบแคบๆอยู่นะคะก็ต้องดูว่าราคาทองคำนะคะสามารถ ประคองตัวเหนือ 1,600 ก็ยังจะสามารถมีโอกาสไป test 1,640 อีกครั้งหรือว่า 1,650 นะคะถ้าเกิดสามารถผ่านแนวต้านที่สำคัญที่ 1,650 ไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็โอกาสที่ราคาทองคำจะไป test 1,680 หรือว่า 1,700 เหรียญยังมีนะคะ
ค่ะ
ในหมายถึงว่าพูดถึงในกรอบในสัปดาห์หรือว่า ในเดือนนี้นะคะก็อยากจะให้ติดตามแนวต้านที่ 1,650 ก่อนนะคะถ้าเกิดนักลงทุนที่เล่นรอบสั้นแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ไป test ประมาณ 1,640 ก็อาจจะมีแรงเทขายทองคำอีกครั้งนะคะหรือว่า
ค่ะ
1,650 ตรงนี้ให้ดูอาจจะขายบางส่วนถ้าเกิดไม่สามารถผ่านได้นะคะ
อืม
ก็ให้เล่นระยะสั้นเพราะว่าถามว่าต้องติดตามดูประเด็นอะไรนะคะ
ค่ะเป็นพิเศษมาก
เป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้ก็ต้องติดตามวันนี้แล้วก็ค่ำคืนวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้
ค่ะ
ประธานของเฟดนะคะนายเบนเบเนเก้ที่ก่อนหน้านี้ทั้งปีเลยออกมาพูดแล้วก็ทำให้ราคาทองคำนี่เคลื่อนไหวค่อนข้างแรงวันหนึ่งก็อย่างวันศุกร์อย่างก่อนหน้านี้ต้นปีนะคะก็เคลื่อนไหววันหนึ่ง
ค่ะ
3-5% เลยทีเดียวหลังจากที่นายเบนเบเนเก้ออกมาพูดนะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้ต้องดูว่าเขาจะออกมาพูดถึงตัวเลขวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะถ้าเกิดว่าออกมาปฏิเสธว่าอาจจะไม่มี
ค่ะ
QE 3 ตรงนี้โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงไปอีกครั้งยังมีนะคะก็ต้องดูว่าการปรับลงไปรอบนี้เนี่ยสามารถประคองเหนือ 1,600 หรือ 1,580 ให้ตั้งจุด stop loss ให้ดีนะคะถ้าเกิดว่านักลงทุนเข้ามาสะสมประมาณ
ค่ะ
1,600 เหรียญนะคะแล้วก็ ราคาทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,580 โอกาสที่จะมีแรงเทขายออกมาแล้วก็ลงมาเล่นกรอบด้านล่าง 1,530 ถึง 1,580 บริเวณนี้ก็ยังมีอยู่นะคะก็ต้องติดตามให้ดีแต่ถ้าเกิดว่าใน
ค่ะ อีกแง่มุมหนึ่ง
อีกแง่มุมหนึ่งถ้าเกิดว่าออกมาแล้วก็ มีการเปรยถึงอาจจะ QE 3 หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังไม่ดีนะคะตรงนี้ก็ต้องติดตามกันดูต่อไปถ้าค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าในค่ำคืนนี้หรือพรุ่งนี้นะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปอีกก็ยังมีนะคะอันนี้ก็เลยบอกว่าต้องติดตามให้อย่างใกล้ชิดในช่วงค่ำคืนนี้และพรุ่งนี้นะคะรวมถึงทางด้านยุโรปด้วยที่จะมีการเลือกตั้งใหม่ของกรีกในวันที่
ค่ะ ค่ะ
17 นี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นทางด้านยุโรปที่นักลงทุนจะต้องติดตามต่อไปแต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
อย่างช่วงใกล้ๆนี้ก็ติดตามทางด้านสหรัฐอเมริกาก่อนค่ะ
ค่ะนักลงทุนเริ่มหันมามองทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนที่เคยเป็นแล้วไม่ได้เคลื่อนไหวไปทิศทางเดียวกับสินทรัพย์เสี่ยงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเห็นว่าขึ้นลงไปทางเดียวกับหุ้นเลยด้วยนะคะทิศทางของการมองสินทรัพย์ที่เป็นทองคำเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
safe haven แบบนี้จะเป็นต่อเนื่องไปอีกนานแค่ไหนแล้วจะมีโอกาสไหมคะว่าเขาจะกลับมามองทองคำเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเหมือนที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้มีความผันผวนพอสมควรเลย
ค่ะคือต้องบอกว่าทองคำในช่วงปีนี้นะคะเป็นเหมือนสินทรัพย์กึ่งเสี่ยงนะคะกึ่งเสี่ยงกึ่งปลอดภัยจะเห็นได้ว่าบางจังหวะนักลงทุนก็มองเป็นสินทรัพย์เสี่ยงบางจังหวะก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าช่วงใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาราคาทองคำก็ ทองคำก็ค่อนข้างผันผวนไปตามตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นก็มองเหมือนกับเป็นสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนหันไปถือครอง US ดอลลาร์กันหมดนะคะ แต่ว่าในจังหวะตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาหรือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำไม่ได้เคลื่อนไหวไปตามสินทรัพย์เสี่ยง จะเห็นได้ว่าปรับตัวขึ้นมาอย่างโดดเด่นเทียบกับตลาดอื่นๆ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันเป็นกึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ดี ส่วนใหญ่ทองคำยังค่อนข้างผันผวนไปทิศทางตรงข้ามกับค่าเงิน US ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ตัว US ดอลลาร์ Index นะคะก็ต้องติดตามให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าทองคำกลับมามองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเมื่อไหร่นะคะข่าวร้ายๆของทางยุโรปก็จะผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้ข่าวร้ายๆยุโรปไม่ใช่ว่าจะผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นไปนะคะก็ต้องติดตามเพราะว่าค่าเงิน
ค่ะ ค่ะ
US ดอลลาร์หลังจากที่แข็งค่าในรอบ 2 ปีเลยทีเดียว คนก็หันไปถือครอง US ดอลลาร์มาก แต่ว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากตัวเลขสหรัฐไม่ค่อยดีนะคะค่าเงิน
ค่ะ
US ดอลลาร์อ่อนค่า ตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้ทองคำปรับตัวขึ้นมา แต่ว่าการจะมองว่ากลับมาเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหรือไม่นะคะ ก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องไปก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้อาจจะความผันผวนอาจจะไม่ได้คล้อยตามตัวสินทรัพย์สิ่งอื่นๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าก็ต้องติดตามทางสภาพเศรษฐกิจต่างๆ
ค่ะ
ด้วย ว่านักลงทุนมุมมองจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าปัจจัยบวกกับทองคำเนี่ยยังไม่ได้มีปัจจัยบวกอย่างชัดเจน
ค่ะ
คือเป็นแค่การเก็งตลาดว่าอาจจะมีคาดการณ์เฉยๆว่าอาจจะมี
คาดการณ์
QE 3 ออกมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าอาจจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงไปได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
ยังไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกามีการประกาศ QE 3 ออกมาจริงๆถ้ามีการประกาศจริงๆ
ค่ะ
โอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นสูงมีอยู่สูงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแค่เป็นการคาดการณ์ของตลาด เพราะฉะนั้นนักลงทุนจะเห็นได้ว่าราคาทองคำค่อนข้างผันผวนไปตามการคาดการณ์ของตลาดค่อนข้างมาก และยิ่ง
ค่ะ
1-2 เดือนช่วงนี้นะคะจะมีการเก็งน่าจะมีการเก็งในเรื่องประเด็นของ QE 3 ค่อนข้างมาก เพราะว่าใกล้จะจบตรง Operation Twist ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าทิศทางของราคาทองคำเคลื่อนไหวไปตามกระแสข่าวพอสมควร
ใช่
จิตวิทยาของนักลงทุนมีส่วนสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำมากขึ้น
มากขึ้น
เมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาอยากบอกอะไรกับนักลงทุนบ้างคะเพราะว่าต้องบอกว่าหลายคนก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำเดิมทีเนี่ยเขาอาจจะชอบในการสะสมทองคำแล้วก็ถือยาวไปเพราะว่ายังไงระยะยาวปรับขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเห็นความผันผวนแบบนี้ก็เลยไม่มั่นใจค่ะคุณนัท
ค่ะก็สำหรับปีนี้นะคะนะก็แนะนำว่าการลงทุนทองคำอาจจะต้องติดตามใกล้ชิดมากขึ้นกว่าปีที่แล้วกว่าปกตินะคะเนื่องจากมีความผันผวนมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าไปตามกระแสข่าวมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นข่าวสารไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือทางยุโรปก็ค่อนข้างสำคัญยิ่งเดือนนี้ก็จะมีการประชุมออกมามากมายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้เพราะว่าจะเห็นว่าอย่างปีที่แล้วที่ว่าความต้องการทองคำในแง่การลงทุนก็เพิ่มขึ้น30กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพอนักลงทุนเข้ามาในตลาดมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
การที่กระแสข่าวต่างๆมีผลต่อจิตวิทยาของนักลงทุนก็มีอยู่สูงนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ติดตามใกล้ชิดแล้วก็เข้ามาซื้อขายอย่างปีนี้เนี่ยเราไม่ได้จะบอกกรอบว่ากรอบด้านบนจะเท่านี้เด๊ะๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูเพราะว่าหลังจากที่ทองคำปรับตัวลงมาแนวต้านแต่ละระดับก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ต้องผ่านอย่างแนวต้านแรกที่สำคัญ 1,700 เหรียญนะคะถ้าผ่านขึ้นไปได้ไปมองที่ 1,750 แล้วก็มองที่ 1,800 ผ่าน
ค่ะ
1,800 ถึงจะมองที่ 1,900 เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็อยากจะให้ตั้งเป้าขายออกมาตามรอบตามกรอบใหญ่ๆนะคะหรือว่าจุดที่จะเข้ามาซื้อก็อาจจะเป็นแนวรับหลักๆ
ค่ะ
1,600 เหรียญถ้าหลุดลงไป 1,550 หรือว่าที่ระดับ 1,522 เหรียญที่สามารถประคองตัวได้อย่างตลอดนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหลุดระดับนี้ลงไปโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงก็มีเพราะฉะนั้น อย่างปีนี้เนี่ยให้ซื้อขายในกรอบดีกว่าก็คือลงมาแนวรับหลักๆก็เข้ามาสะสมนะคะขึ้นไปแนวต้านก็ขายออกมาทำกำไรก่อนเพราะว่ายังไม่ใช่เป็นขาขึ้นในระยะยาวอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้นักลงทุนติดตามอย่างใกล้ชิดนิดนึงสำหรับปีนี้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ดูว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะรายวันก็ดูกรอบแนวรับแนวต้านของรายวันนะคะถ้าเป็นระยะกลางก็ดูกรอบหลักๆของระยะกลางแล้วก็ถ้าเป็นระยะยาวก็ดูระยะยาวนะคะก็อยากจะให้ดูกรอบดูก่อนว่าตัวเองอยากจะลงทุนติดตามใกล้ชิดแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านักลงทุนบางคนบอกติดตามรายวันเลยรายชั่วโมงเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
กรอบแนวรับแนวต้านแต่ละวันก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะก็อยากจะให้มองภาพแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เมื่อไหร่เราจะเห็นทองคำปรับขึ้นอย่างแท้จริงเป็นขาขึ้นของทองคำอะไรจะเป็น tipping point สำคัญที่บอกว่าเนี่ยคือช่วงขาขึ้นของทองคำระยะยาวแล้วด้วย
ค่ะคือจริงๆเนี่ยอย่างปีนี้ประเด็นที่จะผลักดันทองคำหลักๆแล้วก็น่าจะมีจุดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทองคำปีนี้ก็คือทางด้าน QE3 เพราะว่าสังเกตว่าราคาทองคำผันผวนตามประเด็นข่าวนี้มาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นแรกถ้าเกิดว่ามี
ค่ะ
QE3 เกิดขึ้นนะคะตรงนี้แน่นอนก็น่าจะมีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นไป test high ปีที่แล้วนะคะหรืออาจจะสูงกว่าตรงนี้ก็ต้องติดตามประเด็น QE3 เป็นประเด็นแรกนะคะ
ค่ะ
หรือประเด็นต่อไปเป็นค่าเงิน US ดอลลาร์เพราะว่าจะเห็นได้ว่าทองคำปีนี้ก็ผันผวนในทิศทางตรงกันข้ามกับค่าเงิน US ดอลลาร์
ค่ะ
ถ้าเกิดค่าเงิน US ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่านะคะตรงนี้ก็ยังจะเป็นปัจจัยสนับสนุนต่อทองคำในปีนี้อยู่นะคะอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะทางด้านราคาน้ำมันนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นตามนะคะตรงนี้3ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆที่นักลงทุนทองคำอาจจะต้องติดตามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นทางด้านยุโรปอันนี้ก็ต้องติดตามอยู่ด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาค่าเงินยูโรกับตัวทองคำก็ค่อนข้างทิศไปในทิศทางเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันมากนักนะคะแต่ว่าก็ยังถือว่ามีความสำคัญที่นักลงทุนทองคำจะต้องติดตามอยู่ค่ะ
ค่ะ ต้องยอมรับว่า ช่วงนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจมากมาย แล้วก็การประชุมเยอะแยะเลยที่นักลงทุนเนี่ยเกาะติดกันอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
บางผลการประชุมอย่าง G7 ที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรชัดเจน แต่ก็สะท้อนภาพตลาดที่เริ่มเป็นห่วง
ค่ะ
แล้วก็แสดงศักยภาพว่าอยากจะพยุงเศรษฐกิจของยุโรป การประชุมทางด้านของ ECB เองนะคะหรือว่าทางฝากฝั่งของ
ใช่ค่ะ
G20 ที่กำลังจะเกิดขึ้นเอง ก็ถือว่าอยู่ในระยะเดือนนี้ทั้งนั้นเลย แนะนำนักลงทุนในการเกาะติดข้อมูลที่มีอยู่มากมายอย่างนี้ ก่อนตัดสินใจลงทุนยังไงดีคะเพราะส่วนใหญ่นักลงทุนไทยเนี่ยชอบรอให้ฝากฝั่งของสหรัฐเนี่ยกรองข่าวสารมาก่อน แล้วเราเนี่ยก็จะถือว่าเป็นมวยรองใช่ไหมคะก่อนจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารกว่าจะตามลงทุนเขาทันก็อาจจะช้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆก็ลองติดตามหลักๆอย่างที่บอกว่าจะมีการประชุมของกรีซในวันที่ 17 หรืออย่างค่ำคืนนี้หรืออย่างวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีนายเวนเบเนเก้ออกมาพูดนะคะหรือตรงนี้เนี่ยนักลงทุนก็พอทราบแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะคะก็อาจจะปิด
ค่ะ ค่ะ
position ไปก่อนไม่ได้เก็งกำไรกับตลาดนะคะแล้วหลังจากตลาดเกิดขึ้นแล้วมีแนวโน้มอย่างไรเราค่อยเข้ามาลงทุนต่อนะคะ
ค่ะ
อาจจะดูแบบนี้ไปเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการถือครองหรือนักลงทุนอีกประเภทหนึ่งถ้าเกิดมองว่าตลาดคาดการณ์ว่าอย่างไรนะคะในการประชุมแต่ละครั้งจะมีการคาดการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นอาจจะเข้ามาลงทุนใน
ค่ะ
Gold Future เพื่อบริหารความเสี่ยงจากตัวทองคำแท่งก็ได้สมมตินักลงทุนถือครองอยู่นะคะมีทองคำอยู่ในมือนะคะแล้วมองว่าค่ำคืนนี้โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงไปก็มีอาจจะเข้ามาใช้ Gold Future เข้ามาบริหารบางส่วนแต่อาจจะไม่ได้เต็มทั้งพอร์ตนะคะก็สามารถจัดสรรพอร์ตการลงทุนให้ดีหรือว่าจะติดตามอย่างบทวิเคราะห์ของทางคลาสสิกโกนะคะก็จะมีสรุปประเด็นข่าวสารที่สำคัญแล้วก็ข่าวสารที่จะเกิดขึ้นหรือตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนนี้ว่าจะมีอะไรบ้างแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำยังไงนักลงทุนดูให้ดีว่าปัจจัยไหนจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำปัจจัยไหนเป็นปัจจัยลบนะคะอย่างคร่าวๆอย่างที่บอกว่าอะไรถ้าทำให้ค่าเงิน
ค่ะ
US ดอลลาร์อ่อนค่านะคะโอกาสก็จะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทองคำเพราะว่าค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่าทองคำก็มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าค่าเงิน
ค่ะ
US ดอลลาร์แข็งค่าตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำเพราะฉะนั้นให้ดูหลักๆประมาณนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งราคาทองคำในตลาดโลกกับราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยก็เคลื่อนไหวไปอาจจะไม่ได้ทิศทางเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดมากนักเพราะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนมา
ค่ะ ค่ะ ใช่
เป็นตัวเกี่ยวข้องด้วยสม่ำเสมอเลยอยากบอกนักลงทุนที่ซื้อขายที่เป็นราคาเงินบาทยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือสำหรับบ้านเรานะคะเงินบาทก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะคะเพียงแต่ว่าการที่มีเงินบาทเข้ามาแล้วทำให้ความผันผวนอาจจะไม่เท่ากับตลาด spot ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
อย่างเดือนที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในตลาดต่างประเทศปรับตัวลงมาแรงนะคะแล้วก็เน็ตทั้งเดือนเนี่ยปรับตัวลงมาประมาณ
ค่ะ
6% กว่าๆถ้าเป็น spot ทองคำนะคะแต่ถ้าเป็นบ้านเรานะคะปรับตัวลงมาแค่ประมาณ 2% กว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านักลงทุนในบ้านเราพอมีเงินบาทมาเงินบาทอ่อนค่านะคะก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศไม่ได้ปรับตัวลงไปมากเท่าตลาดต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แต่กลับกันเวลาทองคำขึ้นนะคะตลาดต่างประเทศอาจจะปรับขึ้นสูงนะคะตลาดในประเทศอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นไปเท่าตลาดต่างประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยให้ทองคำความเสี่ยงน้อยลงในการลงทุนใช่ผันผวนน้อยลงในตลาดในประเทศไทยเพราะว่ามีค่าเงินบาทมาประคองด้วยค่ะ
ผันผวนน้อยลงด้วย ค่ะ ค่ะอยากแนะนำแล้วก็ทิ้งท้ายกับนักลงทุนยังไงดีคะสำหรับใครที่บอกว่า รอจังหวะการลงทุนในช่วงไตรมาส 2 ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ แล้วก็วางแผนการลงทุนสำหรับเดือนนี้ไว้ด้วย
ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะในช่วงนี้ก็อย่างที่นาแนะนำว่าให้ซื้อขายในกรอบระยะสั้นไปก่อนนะคะอย่างให้ดูหลักๆว่าถ้าประคองถึงเหนือ
ค่ะ
1,600 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะโอกาสไป
ค่ะ
test 1,640 1,650 หรือว่าถ้าผ่าน 1,650 ก็ไปมองที่ 1,680 ถึง 1,700 เหรียญนะคะก็ให้ดูเป็นกรอบอย่างนี้แต่ถ้าราคาทองคำสามารถเบรกผ่าน
ค่ะ
1,700 เหรียญในเดือนนี้ได้นะคะโอกาสที่จะจบรอบขาลงในระยะกลางมีอยู่นะคะก็ถ้าผ่าน
ค่ะ
1,700 เหรียญแล้วก็ไปมอง 1,750 1,800 คืออยากจะมองเป็นให้มองเป็น
ค่ะ เป็นรอบๆ
step step ไปนะคะก็คือให้ผ่านทีละจุดไปก่อนเพราะว่าแต่ละจุดของแนวต้านโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรแล้วก็ทิ้งขายทองคำออกมาในจุดตรงนั้นก็มีอยู่สูงนะคะจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปนะคะไปชนแนวต้านอย่างวันเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
ไปชน 1,640 เหรียญก็มีแรงเทขายทำกำไรลงมานะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามดูอย่างใกล้ชิดหรือว่าถ้าปรับตัวหลุดลงไป 1,580 เหรียญลงไปนะคะ
ค่ะ
ไปวิ่งกรอบด้านล่างก็ดูว่าถ้าราคาทองคำยังประคองเหนือ 1,522 เหรียญก็ยังสามารถเข้ามาสะสมได้แต่ถ้าหลุดลงไปอันนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงได้
ค่ะ Classic Gold Futures เองก็มีทางด้านของข้อมูลนะคะสัมมนาแล้วก็บทความดีๆยังไงคุณผู้ชมเองก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้แล้วนะคะนี่คือมุมมองที่นำมาฝากกันค่ะว่ายังไม่ใช่เวลาขาขึ้นของทองคำอย่างแท้จริงเป็นการปรับขึ้นระยะสั้นเท่านั้นนะคะสิ่งหลักๆที่เราต้องจับตาก็คือการประชุมนะคะของธนาคารกลางสหรัฐในค่ำคืนวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะเวลาที่เราจะเห็นทองคำปรับขึ้นอย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อเห็น QE3 ออกมาด้วยนะคะนี่คือแง่มุมที่นำมาฝากกันและคำแนะนำสำหรับนักลงทุนก็คงหนีไม่พ้นการลงทุนเป็นระยะระยะนะคะภายใต้กรอบแนวต้านที่ให้ไว้แล้วก็คอยเกาะติดตลาดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะข้อมูลจากฟากฝั่งสหรัฐแล้วก็ราคาน้ำมันที่มีผลต่อราคาทองคำด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ